จากนั้นนะคะแถวที่เก้าเราจะถักโซ่หนึ่ง แล้วก็พลิกชิ้นงานค่ะ เราจะถัก A หรือว่าถักคอทอไปบนสองหลักแรกนะคะ แล้วรวบห่วงพร้อมกันค่ะ จากนั้นเราจะถักคอทอไปบนทุกหลักหลักละหนึ่งครั้งนะคะ ในหลักถัดไปนะคะ ถักไปทั้งหมดสิบเจ็ดหลักค่ะ เราจะเหลือสองหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ เราจะถักเป็นคอทอ สองครั้งแล้วรวบห่วงพร้อมกันค่ะ หรือว่าถัก A นะคะ จากนั้นแถวที่สิบนะคะ โซ่หนึ่ง แล้วพลิกงานค่ะ เราก็จะถัก A หรือว่าถักคอทอไปบนสองหลักแล้วรวบห่วงพร้อมกันนะคะ จากนั้นเราจะถักคอทอนะคะ ไปบนหลักถัดไปหลักละหนึ่งครั้งค่ะ ถักไปสิบห้าหลักค่ะ สองหลักสุดท้ายเราจะถักคอทอไปบนสองหลักแล้วรวบห่วงพร้อมกันนะคะ จากนั้นเราจะขึ้นแถวที่สิบเอ็ดค่ะ ก็ถักโซ่หนึ่งแล้วพลิกงานค่ะ แล้วเราก็ถักคอทอไปบนสองหลัก แล้วรวบห่วงพร้อมกันค่ะ จากนั้นเราก็ถักคอทอนะคะ ในหลักถัดไปหลักละหนึ่งครั้งค่ะ ถักไปสิบสามหลัก แล้วสองหลักสุดท้ายนะคะ เราก็จะถักเป็นคอทอไปบนสองหลักแล้วรวบห่วงพร้อมกันค่ะ แถวที่สิบสองนะคะ เราจะถักโซ่หนึ่งแล้วพลิกงาน จากนั้นเราก็จะถักคอทอไปบนสองหลักนะคะ แล้วรวบห่วงพร้อมกันค่ะ แล้วเราจะถักคอทอในหลักถัดไปนะคะ หลักละหนึ่งครั้ง ถักไปสิบเอ็ดหลักค่ะ สองหลักสุดท้ายเราจะถักเป็นคอทอไปบนสองหลักแล้วรวบห่วงพร้อมกันค่ะ จากนั้นแถวที่สิบสามนะคะ จะเป็นแถวสุดท้ายเราถักโซ่หนึ่งเราก็พลิกงานค่ะ แถวนี้เราจะถัก คอทอนะคะ ไปบนทุกหลักเริ่มจากหลักแรกเลยนะคะ จะได้ออกมาทั้งหมดสิบสามหลักค่ะ ถักคอทอไปบนทุกหลักหลักละหนึ่งครั้ง สิบสามหลักนะคะ หลักที่สิบสามก็จะจบลงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ถักโซ่หนึ่งเลื่อนไหมผ่านนะคะ เราจะตัดไหมตรงนี้ค่ะ เราได้เลขสามมาแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต่อไหมนะคะ เพื่อที่จะทำส่วน ปลายออกมานะคะ ข้างบนกับข้างล่างตรงนี้นะคะ นิดนึงนะคะ ในส่วนปลายของไหมเลขสามนะคะ เราก็จะมาต่อไหมกันนะคะ เราก็จะเริ่มจากการทำปมไหมนะคะ ตรงส่วนปลายเราจะทำ ข้างล่างแล้วก็ข้างบนนะคะ ทำต่อลงมา แต่ว่าเราจะต่อจาก ฝั่งข้างล่างก่อนนะคะ ตัวชิ้นงานด้านล่างนี้นะคะ เราจะต่อไหมนะคะ เราก็พลิก อันนี้คือหน้าที่อยู่แบบนี้นะคะ ปลายไหมที่เราเริ่มต้นงานครั้งแรกจะอยู่ฝั่งนี้ เราพลิกงานค่ะ แล้วเราจะเริ่มต่อตรงที่หลักแรกตรงนี้เลยนะคะ ที่เราคั่นลายไว้ เราก็จะแทงเข็มลงไปบนหลักนี้เลย แล้วเกี่ยวไหมออกมาค่ะ จากนั้นก็เกี่ยวไหมลอดผ่านสองห่วงบนเข็มแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นคอทอหลักแรกของเรา ในหลักถัดไปนะคะ เราจะถักคอทอนะคะ ไปบนทุกหลัก หลักละหนึ่งครั้ง เราจะถักไปอีกหกหลักค่ะ รวมหลักแรกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเจ็ดหลักค่ะ ถัก X หรือว่าคอทอมาแล้วเจ็ดหลักนะคะ ในหลักถัดไปนะคะ เราจะถักคอทอไปบนสองหลักค่ะ แล้วรวบห่วงพร้อมกันค่ะ จากนั้นเราก็จะถักโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็พลิกงาน แล้วเราจะถักคอทอหรือว่า single crochet นะคะ จากหลักแรกนะ ถักไปบนทุกหลักหลักละหนึ่งครั้งค่ะ ถักไปแปดหลัก แล้วเราก็ถักโซ่หนึ่งจบงานนะคะ เลื่อนไหมผ่าน ตัดไหมได้เลยค่ะ เราจะได้ตรงปลายตรงส่วนปลายออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต่อข้างบนด้วยนะคะ ตัวของข้างบนนะคะ เราจะพลิกเขากลับลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วเราจะต่อจากหลักตรงหลักแรกตรงนี้ เอ่อ ถ้าเราเมื่อกี้เราลืมคั่นลายไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆหาหลักไม่เจอนะ เราจะนับจากหลักโซ่นะคะ เมื่อกี้แถวที่เรา เอ่อ ทำโซ่เพิ่มออกมาตรงนี้นะคะ เราทำออกมา สิบสี่ หลัก เราก็นับจากโซ่หลักแรกตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เดี๋ยวเราจะต่อเข้าที่หลักนี้นะคะ หลักที่ สิบสี่ ก็คือจะเป็นหลักแรกนะคะ แล้วเราก็ต่อทำปมไหมก่อนนะคะ วิธีการต่อไหมก็จะเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำปมไหม แล้วก็แทงเข็มเข้าที่หลักแรกนะคะ เกี่ยวไหมออกมา แล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านสองห่วงบนเข็ม อย่างนี้ค่ะ เลื่อนตัวมาร์กนะคะ ไปมาร์กบนหลักแรกของเรา ตรงนี้เราก็จะเป็นคอทอหลักแรกนะคะ จากนั้นเราจะถัก ตรงปลายเราก็ถักเหมือนกันนะคะ ก็คือเราจะถักคอทอไปบนทุกหลักหลักละหนึ่งครั้ง เราจะถักไปอีกหกหลักนะคะ รวมหลักแรกที่เราถักมาแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นเจ็ดหลัก คอทอมาแล้วเจ็ดหลักนะคะ เราจะถัก หลักถัดไปนะคะ ถักเป็นคอทอไปบนสองหลักค่ะ แล้วรวบห่วงพร้อมกัน แล้ว แถวที่สองเราก็ถักโซ่หนึ่ง แล้วก็พลิกงาน แล้วเราก็ถักไปคอทอบนทุกหลักนะคะ หลักละหนึ่งครั้ง ถักไปแปดหลักค่ะ แล้วเราก็ถักโซ่หนึ่งเลื่อนไหมผ่านเลยนะคะ ตัดไหมค่ะ ตรงนี้ก็จะได้เลขสามออกมาเป็นแบบนี้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราถักเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เราจะเก็บปลายไหม ที่เหลือนะคะ ตรงนี้เราก็จะเก็บปลายไหมทุก ทุกจุดเลยนะคะ ใช้เข็มเก็บไหมอย่างนี้นะคะ จะทำให้เราเก็บตัวปลายไหมได้ง่าย เราก็แทงไป เข้าไปในชิ้นงานนะคะ เก็บปลายไหมเขาไปตามหลักในงานนะคะ ถ้าเราเก็บปลายไหมแล้วนะคะ เราเหลือปลายไหมนิดหน่อยแบบนี้นะคะ เราก็ตัดทิ้งนะคะ เพื่อนๆก็ไปเก็บไหมแบบนี้นะคะ ทุกจุดให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ เราจะถักทำแบบนี้นะคะ ออกมาให้ได้ทั้งหมดสองแผ่นนะคะ เราไปถักเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็เก็บตัวปลายไหมทั้งหมดให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะตอนนี้เราถักเลขสามออกมาได้สองแผ่นแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบชิ้นงานด้วยการ เอ่อ ทำให้เขาติดกันนะคะ เราจะประกอบต่อเขาด้วย เอ่อ การถัก single crochet นะคะ รอบตัวเลขสามเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะยัดไหมด้วยนะ ก็เวลาประกอบนะคะ เราจะใช้สองชิ้นประกบกันอย่างนี้นะแล้วก็ เอ่อ เพื่อนๆถ้ากลัวว่าถักแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะแบบไม่หลักไม่ลงล็อกกันนะคะ ถักแล้ว เอ่อ เบี้ยวนะ เราก็จะใช้ตัวที่คั่นลายแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่ไปตามหลักมุมหลักที่เราให้ให้หลักเขาตรงกันนะคะ เพื่อที่งานจะได้ไม่ออกมาเบี้ยวนะ ก็คือจะได้ประกบกันพอดีนะคะเพื่อนๆใช้ที่คั่นลายกลัดไว้ตามมุมตามหลักอย่างนี้แล้วนะคะ ก็คือทำแบบนี้ก็จะทำให้เราสะดวกในการที่เราจะ เอ่อ ประกอบชิ้นงานเขาด้วยกันนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เลื่อนหลุดง่ายนะ แล้วเราก็จะได้รู้ว่าหลักที่ตรงกันอยู่ตรงไหนนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีตัวเข็มกลัดน้อยก็ค่อยๆ เอ่อ กลัดไปทีละส่วน แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะอันนี้เราก็จะมาประกบชิ้นงานกันนะคะ พอเราทำแบบนี้แล้ว เราก็จะต่อไหมด้วยการทำปมไหมนะคะ เพื่อนๆจะประกบ เริ่มจากตรงไหนก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มจากมุมนี้นะคะ เพราะว่า ตรงนี้เขาจะเป็นหลักของเขาอยู่แล้ว มันจะง่ายหน่อยนะ แล้วก็ มันจะดูง่าย แล้วก็ เดี๋ยวจะได้ทำตัวอย่างเวลาถักเข้ามุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เพื่อนๆดูว่า จะถักยังไงค่ะ นี่นะคะ เราก็ จะต่อไหมด้วยการที่เราจะ เราก็จะแทงทะลุผ่านไปอย่างนี้เลยนะคะ แทงเข็มทะลุผ่านทั้งสองแผ่น ในหลักแรกตรงนี้นะ เราก็เกี่ยวไหมผ่านสองห่วงบนเข็มเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็เราก็ คั่นลายไว้ ตรงหลักนี้ว่าเป็นหลักแรกที่เราเริ่มงานนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ตอนมาจบงานก็จะได้หา หลักได้ง่ายๆนะ อันนี้ก็จะเป็นหลักแรกของเรา แล้วก็ เอ่อ เราก็จะถักคอทอนะคะ ไปบนทุกหลักหลักละหนึ่งครั้ง ก็ดูให้หลักเขาตรงกันนะคะ เก็บไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องรีบ เช็คให้ดี อันนี้ก็จะดูง่ายเพราะว่ามันจะเป็นตามหลักของคอทออยู่แล้วนะคะ ตรงมุมตรงนี้นะคะ หลักสุดท้าย เป็นมุมของเลขสามเนาะ เราก็จะถักเป็น คอทอ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็คอทอลงหลักเดิมก่อนนะคะ หนึ่งครั้ง เพราะว่าตรงนี้เป็นมุมที่แบบ เราจะทำให้เขาเป็นดูเป็นมุม แหลมนะ หลังจากนั้นเราก็มาถักใน หลัก ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ตรงมุมตรงนี้นะคะ จะเป็นคอทอโซ่หนึ่งคอทอ ลงในหลักเดียวกัน แล้วก็เราก็จะหันมาถักตรง ฝั่งที่เป็นแถว อย่างนี้นะคะ ตรงนี้อาจจะดูยากนิดนึง แต่ว่าเราก็ถักไปตามแถว นะคะ อันนี้เราจะถัก ในแถวถัดไปเลยนะคะ ถักคอทอลงแถวถัดไป แล้วก็ถัก ถักไปตามแถวเลย พอเรามาจบแถวตรงนี้แล้วนะคะ ตรงมุมด้านล่างตรงนี้นะคะ เรา เอ่อ เลขสามเนี่ย เขาก็จะโค้งๆมนๆหน่อยนะ ในตรง ตรงจุดนี้ค่ะ เราก็จะ ถัก เป็นคอทอ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ไปคอทอลงในหลักถัดไปนะคะ มุมมันจะได้ไม่แหลมเกินไปค่ะ แล้วก็เราก็ถักคอทอไป ในหลักถัดไปเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมสุดท้าย แต่ว่ามุมนี้ก็เหมือนที่บอกก็คือเราไม่ได้อยากให้เป็นมุมแหลมมากนะคะ เราก็จะ ถักเข้าตรงมุมแล้วก็ โซ่หนึ่ง แล้วก็ไปถัก ลงในมุมถัดไปเลย ในลงในหลักถัดไป แล้วก็เราก็ถักไปตามหลัก งานที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือถ้าเราเก็บลายคอทอเขาจะแบบ เก็บ ขอบตรงนี้ค่ะ ได้สวย เป็นระเบียบ ดูสวยงามนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆเก็บขึ้นไปเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมา เอ่อจบแถวแถว ตรงช่วงนี้กัน แล้วก็เราจะยัดไหม เข้าไปก่อน เป็นช่วงๆนะคะ เพราะว่า เอ่อตัวเลขสามเขามีส่วนเว้าส่วนโค้งเยอะ ถ้าเรามายัดช่วงเดียวเนี่ยมันจะยัดยาก ยัดใหญ่ยากนะคะ ก็เราจะเก็บเป็นช่วงๆไปนะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้งค่ะ พอเรา ถักประกบชิ้นงานมาแบบนี้แล้วนะคะ ช่วง ตรงนี้นะ เราก็จะแบ่งยัดใยเข้าไปก่อนนะคะ ช่วงหนึ่งไม่งั้นถ้าเราถักไปจน เสร็จ แล้วมายัดทีหลังอะค่ะ มันจะยัดใยยากนะ อันนี้เราก็ยัดไปเป็นส่วนๆนะคะ เราก็ เอาใยมาขยุมขยุม แล้วเราก็ยัดเข้าไปนะ ยัดเข้าไปให้ให้ให้สุดนะคะ ค่อยๆยัดค่อยๆเติมไปทีละนิดแบบนี้นะคะ พอประมาณนี้แล้วเราก็เก็บ ถักเก็บต่อไปเลยนะคะ แล้วก็พอปิดช่วงหนึ่งเราก็มายัดใยเข้าไปนะคะ ปิดช่วงหนึ่งเราก็มายัดใยเข้าไป เพื่อนๆทำต่อได้เลยก็ เดี๋ยว พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็กลับมาเจอกันตรงที่ จุดเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีปิดงานด้วยกันค่ะ นี่นะคะ พอเรายัดใยมาเต็มอย่างนี้แล้วนะคะ เราจะมาปิดช่วงตรงนี้นะ ช่วงท้ายของชิ้นงานนะคะ ก็จะ อาจจะถักยากนิดนึง เพราะว่าใส่ไหมมาจนเต็มและยัดใยมาจนเต็มแล้วนะคะ นี่นะคะ พอเราถักเสร็จ เก็บมานะคะ หลักสุดท้ายเราจะถักเข้าตรงที่เรา ลงหลักแรกไว้นะคะ แล้วเราก็จะรอหอนะคะ ลงใน คอทอตัวแรก ถักรอหอนะคะ รอหอแล้วก็เลื่อน โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ เอาไหมออกมาเลย ตัดไหมนะคะ แล้วเราก็จะเก็บปลายไหม เข้าข้างในชิ้นงาน จัดทรงชิ้นงานให้สวยงามก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ เก็บไหมได้ เก็บไปตามชิ้นงานนะคะ เหมือนเดิมเลย ในส่วนปลายไหมตรงนี้นะคะ ถ้าเหลือแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะ แทงเก็บเข้าไปข้างในชิ้นงาน แบบนี้ได้เลย ถ้าเขาเหลือปลายเล็กน้อยตรงนี้เราก็ตัดไหมทิ้งนะคะ ก็เรียบร้อย เพื่อนๆเก็บปลายไหมให้หมดนะคะ ชิ้นงานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้พร้อมเล่นแล้วนะคะ ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ